ลูฟี่อะ
ลูฟี่นี่แหละ
เดินมาไม่เห็นลูฟี่เหรอ
เห็นดีกันนั่งอยู่ตั้งนาน เสีย
คืนนี้คุณไม่ต้องคุยกับผม ไม่ฆ่ากูแมปเดียวไม่ล่อไปสองเลย
เป็นอะไร เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน ไม่ไหวอะไร
ไม่ไหว
เป็นอะไรกัน
ไม่ไหวกับคุณเนี่ยแหละไม่ไหวแล้ว